ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 12 ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอ มาร์กเนื้อหอมซะแล้ว PSG วางตัวแทนเอ็มบัปเป้ลียงสนยืมตัวช่วงมกราคมนี้ โดยอองโทนี่มาซิยานนะครับผมกองหน้าสำรองของทางแมนยูยังเป็นที่ต้องการในตลาดซื้อขายนักเตะโดยไม่เพียงแค่สโมสรร่วมลีกแต่ขาใหญ่อย่างทางลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างทาง PSG ปารีสแซงต์แชร์แมงและก็โอลิมปิกลียงล้วนอยากจะดึงตัวไปใช้งานกันทั้งสิ้นนะ โดยการเปิดเผยจากทาง RMC Sport ผลจากการที่ทางเอเจนต์มักซิยานนะฮะออกมาให้ข่าวว่าต้องการจะย้ายออกจากทางโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงตลาดหน้าหนาวเพราะไม่อยู่ในแผนงานของการรักษาการผู้จัดการทีมรับหลังนิกก็ปลุกกระแสความสนใจในทั้งยุโรปซึ่งเบื้องต้นนิวคาสเซิลกับทางอาร์เซนอลสองค่ายร่วมลีกมองถึงความเป็นไปได้ที่จะเอาอองโทนี่มาซิยานมาเข้าสังกัดในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดทีมต่างแดนอย่างทางลียงนั้นก็ต้องการจะให้กองหน้าเฟรนช์แมนมาช่วยผลิตสกอร์เช่นเดียวกันเตรียมปั้นข้อเสนอยืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวบวกกับทางออปชั่นซื้อขาดในสิ้นสุดฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ในครั้งนี้ ส่วนด้านเปแอสเชนั้นมหาอำนาจในลีกมองดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เป็น shortlist สำหรับทางซัมเมอร์หน้ากรณีเอ็มบัปเป้หมดสัญญาออกไปก็หวังจะให้มักซิยานเสียบแทนโควต้าทันทีหรืออาจเกิดขึ้นไวกว่านั้นกรณีมาดริดนั้นมาจ่ายเงินซื้อเอ็มบัปเป้ในช่วงเดือนหน้าทางจ่าฝูงลีกเอิงก็จะนำรายได้ส่วนนั้นมาแปลงเป็นค่าตัวดาวยิงวัย11รายนี้ผลฝันร้ายในโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างแน่นอนโดยป้องเหน่งเนี่ยได้เป็นตัวจริงเพียงแค่2จากทั้งหมด15เกมในทางภารกิจในฤดูกาลนี้เป็นตัวสำรองอีกเพียงแค่5นัดสัมผัสเกม60นาทีในศึกแชมเปี้ยนลีกโดยตั้งแต่ปรังนิกมาเป็นบอสยังได้โอกาสในการเตะนะครับเพราะเจ็บเข่าอยู่ณเวลานี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ บิ๊กผีประทับใจเทนฮากพรวดขึ้นเต็งเฮดโค้ชถาวรเฉยเลย โดยทางเอริกเทนฮากเทรนเนอร์ของทางอาแจ็คกระโดดแซงหน้าขึ้นไปยืนคิวแรกเลยนะสำหรับตำแหน่งเฮดโค้ชถาวรของแมนยูในฤดูกาลหน้าซึ่งทางเดลี่มิเรอร์นะผมสื่อของอังกฤษรายงานมาว่าผู้บริหารของสโมสรแมนยูประทับใจฝีมือของเทนฮากมากยิ่งขึ้นหลังจากผลงานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พาอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมคว้าชัยชนะรวดทั้ง6เกมและรอบแบ่งกลุ่มซึ่งอาแจ็คนั้นเก็บไปทั้งหมด18แต้มเต็มจากการอยู่ร่วมกับกลุ่มของทางโบริสตัมมุนนะฮะสปอร์ติ้งลิสบอนและก็เบซิตัสเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมและก็เป็นครั้งแรกที่ทำได้นับตั้งแต่ปี 1995 ที่ครองแชมป์ยุโรปในปีนั้นขณะที่ผลงานของเอเดวิชีในรายการนี้ก็ยังเป็นที่น่าจดจำของจ่าฝูงของตารางคะแนนมีโอกาสน้อยที่จะครองแชมป์ลีก3ปีติดต่อกันในครั้งนี้ นั่นคือเหตุผลหลักที่ทำให้ทางผู้บริหารแมนยูประทับใจฝีมือของเทนฮากและก็อีกเหตุผลก็คือการปลุกปั้นดาวรุ่งของทางอาแจ็คขึ้นมาในทีมชุดใหญ่และก็ประดับวงการฟุตบอลหลายต่อหลายคนในครั้งนี้ ทั้งนี้หากแมนยูยังคงมองหาเฮดโค้ชถาวรในฤดูกาลหน้าโดยไม่เปลี่ยนแปลงสัญญาของราล์ฟ รังนิกเฮดโค้ชชั่วคราวคนปัจจุบันนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงนะที่เทนฮากจะเข้ามาทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากโค้ชวัย 50 ปีรายนี้ยอมรับแล้วว่ากำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆในที่การทำงานของตนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เดเคอาโคตรหนึบเฟร็ดไม่เลวตัดเกรดแข้งแมนยูเกมบุกเฉือนนอริชซิตี้ 1-0 นัดเมื่อคืนนี้ เป็นอีกเกมที่ได้รับชัยชนะด้วยความยากลำบากสำหรับทางปีศาจแดงนะฮะของทางกุนซือราล์ฟ รังนิกหลังบุกไปเชือดนอริชซิตี้ 1-0 ในศึกทางภารกิจนัดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งต้องชื่นชมเจ้าถิ่นที่สู้ได้อย่างสูสีเป็นอย่างมากแต่สุดท้ายลูกจุดโทษคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างและนี่คือผลสอบของนักเตะของทางแมนยูแต่ละคนในแมตช์นี้ โดยกันนี้เริ่มจากดาบิด เดเคอาถือเป็นบุคคลที่มีส่วนสำคัญอย่างมากต่อชัยชนะนัดนี้มีโชว์ซูเปอร์เซฟลูกยิงของจิโบบุกี้ช่วงต้นครึ่งหลังและก็อีกครั้งที่เซฟได้เข้าตาเป็นอย่างมากกับการพุ่งปัดลูกโขกของโอซานคาบักนับเป็นอีกเกมที่เจ้าตัวนั้นช่วยชีวิตทีมเอาไว้งานนี้ได้ 8 คะแนน ชิโก้ดาโลดสนุกกับการช่วยขึ้นเกมรุกและก็มีโอกาสลุ้นจบสกอร์ด้วยแต่โดยรวมแล้วไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแถมเปิดพื้นที่หลังบ้านบ่อยครั้งยามขึ้นหน้างานนี้ได้ไป 6 คะแนน วิกเตอร์ ลินเดอเลิฟ ไม่มีอะไรผิดพลาดมากมายนะฮะแต่บางครั้งก็คุมหลวมไปหน่อย ก่อนออกจากเกมในช่วง 15 นาทีสุดท้ายเพราะดูเหมือนมีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจในครั้งนี้ได้ไป 6.5 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์มีจังหวะที่โดนเพอร์เซมิลาฟนะฮะพาเซต้าโยกผ่านง่ายๆโชคดีที่ดาวเตะเลือดโปยิงเบาบอลไปตรงตัวเดเคียแต่นอกนั้นถือว่าโอเคช่วยเคลียร์บอลได้หลายหนโดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังในครั้งนี้ได้ไป 7 คะแนนอเล็กเชลเลสช่วงต้นเกมเกือบทำประตูได้จากลูกยิงฟรีคิกฉลับกำแพงชนคานทว่านอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายมักแม้ช่วยเติมเกมรุกได้ดีแต่ก็สร้างโอกาสไม่ได้นะฮะแถมเกมรับนั้นยังมีจังหวะผิดพลาดให้เห็นการนี้ได้ไป 6 คะแนนสกอตต์แม็กโทมิเน่มีหลายครั้งที่โดนความเร็วของเจ้าถิ่นเล่นงานแต่ก็มีการเปิดบอลที่สวยให้เห็นเช่นเดียวกันซึ่งก็รวมถึงจังหวะที่ทีมได้ลูกจุดโทษในครั้งนี้ได้ไป 6.5 คะแนน เฟร็ดฟอร์มกำลังอยู่ช่วงที่ดีและตอนนี้ก็ทำได้ไม่เลวนะกล้าเลี้ยงกล้าลุยเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและขยันโดยมีสถิติชนะแท็กเกิลถึง 7 ครั้งซึ่งมากที่สุดในเกมในครั้งนี้ได้ไป 7.5 คะแนน เจดอนซานโชตามจริงแล้วเล่นได้อย่างโอเคเลยนะฮะแม้จะสร้างโอกาสได้ค่อนข้างแค่ 2 หนแต่ก็มีความพยายามสูงโดยเฉพาะการพาบอลผ่านคู่แข่งมีส่วนร่วมกับเกมเรื่อยๆอยู่นะทว่ากลับถูกเปลี่ยนตัวออกกลางครึ่งหลังซะอย่างนั้นได้ไป 7 คะแนน บรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นวันที่เล่นไม่ค่อยออกตลอดทั้งเกมสร้างโอกาสได้แค่หนเดียวเท่านั้นได้ไป 6 คะแนนคริสเตียโน โรนัลโดอารมณ์คล้ายๆกับทางโมเมดซาลาห์ในเกมที่ทางลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนแอสตันวิลล่า 1-0 ซึ่งมีโอกาสจบสกอร์แต่จบไม่คมแถมเชื่อมเกมกับเพื่อนๆไม่ค่อยติดนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นคนเรียกจุดโทษและสังหารเข้าไปแบบไม่พลาดช่วยทีมเก็บ3แต้มกลับบ้านสำเร็จในครั้งนี้ได้ไป 7.5 คะแนน มาคัส แรชฟอร์ดได้ใช้ความเร็วเล่นงานแนวรับทีมเจ้าถิ่นพอสมควรโดยเฉพาะจังหวะที่ทีมได้สวนกลับเร็วแต่ก็ควรมีอะไรเด็ดขาดมากกว่านี้ซึ่งก็รวมการเข้าทำจังหวะสุดท้ายในครั้งนี้กันอีกด้วยนะได้ไป 6.5 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นงานนี้ก็จะมีเมสันกรีนวูดลงมาแทนที่ซันโชนะฮะแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมได้เลยได้บอลน้อยได้ไป 5 คะแนน เอริกบายี่ไม่สามารถให้คะแนนได้แต่ก็มีจังหวะช่วยบล็อกลูกยิงของวินริกิมอร์ช่วง10นาทีสุดท้ายซึ่งสำคัญเป็นอย่างมาก และสุดท้ายก็เป็นดอนนี่ฟันเดอร์บิกแทนที่เฟอร์นเดสไม่สามารถให้คะแนนได้ในครั้งนี้ นี่นะผมก็เป็นการจัดเกรดแข้งแมนยูนัดเมื่อคืนนี้นะฮะที่ทุกคนพากันทำเต็มที่แล้วแต่ก็สามารถคว้ามาได้1ลูกแต่ก็อย่างน้อยๆก็เป็น3แต้มที่สำคัญและก็มีค่ามากในเกมนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เรดแนปชี้รังนิกต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะพาแมนยูเข้าที่เข้าทางในครั้งนี้ โดยเจมี่ เรดแนปนะฮะ commentator คนดังเผยถึงการที่ทางแมนยูจะเข้าที่เข้าทางในแบบฉบับของราฟ รังนิกโดยบอกว่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะถึงจะเป็นแบบที่กุนซือเยอรมันต้องการได้ ซึ่งแมนยูนั้นบุกไปชนะนอริชซิตี้ได้ก็จริงนะแต่ว่าด้วยเรื่องฟอร์มการเล่นนั้นถือต่ำกว่ามาตรฐานโดยทางแกรี่เนวิลเองก็ไม่สบอารมณ์กับทางที่ขุนพลแข้งปีศาจแดงแซงออกมาพร้อมย้ำมาว่าหากเป็นทีมอื่นที่ไม่ใช่นกขมิ้นเหลืองอ่อนทีมเก่าของตนเองอาจจะแพ้ไปแล้วก็เป็นได้ในครั้งนี้ โดยต่อกรณีดังกล่าวนะฮะเจมี่ เรดแนปอีกหนึ่งกูรูลูกหนังชื่อดังได้พูดถึงสภาพทีมแมนยูในตอนนี้มาว่าจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะ ก่อนที่จะเป็นไปทางแนวทางที่ราฟ รังนิกนายใหญ่คนนี้ต้องการในครั้งนี้ จากมุมมองของแมนยูนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังจากพวกเขาในตอนนี้เพราะมีปัญหาบางอย่างในเรื่องของระบบการเล่นวิธีตั้งเกมซึ่งมันต้องใช้เวลาสำหรับผู้จัดการทีมที่จะถ่ายทอดสิ่งที่เขาต้องการและก็ใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนที่ทำแบบนั้นเนื่องจากผู้เล่นของแมนยูหลายคนนั้นนิสัยไม่ค่อยดี กล่าวคือนะฮะพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยวิ่งตามหาบอลนำบอลกลับมาเรานั้นคุยกันถึงเกมเพรสชิ่งสมัยใหม่ที่ทางผู้จัดการทีมนั้นอาจต้องการซึ่งก็มีผู้เล่นหลายคนไม่ได้ทำแบบนั้นในระบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเล่นกองหน้า2ตัวคุณต้องให้ตนเองนั้นโดดเด่นตรงพื้นที่ด้านกว้างซันโชกับทางเฟอร์เดสต้องวิ่งไปกับบอลและก็วิ่งไล่ยามที่ไม่มีบอลผมไม่คิดว่าพวกเขาจะมีพละกำลังมากพอที่ทำแบบนั้นในวันนี้แต่พวกเขาก็ได้3คะแนนดีๆและก็มีเกมดีๆรอพวกเขาอยู่ข้างหน้าดังนั้นรังนิกพอใจกับชนะนี้แต่เขาคงไม่ประทับใจนักหรอกนะที่ผลงานออกมาเป็นเช่นนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ